สวัสดีครับทุกทุกท่าน ที่บ่าวชัยสาวแนทนะครับ นี่มาชมบรรยากาศฝนตกนะครับที่ อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับ ฝนก็เริ่มตกตั้งแต่ตะคืนนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะเนาะ ตกปล่อยๆเรื่อยๆครับ นี่เราจะมาชมบรรยากาศก่อนครับฝนตก อ่าบรรยากาศที่ทำงานของบ่าวชัยสาวแนทนะครับ ที่ทำงานประจำนะครับ เป็นโรงอัดอัดบล็อก อัดอิฐบล็อกนะครับจะให้ พี่น้องได้ชมกันนะครับ นี่ครับพี่น้องการที่ทำงานประจำของบ่าวชัยสาวแนทเนอะ คนมักเลาะป่าบ่าวเหนือพาลุยนะครับ ตอนว่างๆตอนค่ำตอนแลงเลยตอนเช้าวันหยุดเราก็จะขึ้นป่านะครับ หาเห็ดนะครับ เป็นอาชีพรองของเขาเนาะหาเห็ด <laughs> อันนี้คืออาชีพหลักนะครับ วันนี้ได้อัดบล็อก ได้แค่นี้นะครับ พอดีปูนมันขาดนะครับ ได้แค่นี้ก่อนนะครับ ตกที่วันเงินก็ อัดได้ประมาณแปดเก้าร้อยก้อนนะครับแปดร้อยเก้าร้อยก้อนครับ อันนี้เครื่องอัดนะครับ เครื่องอัด เครื่องโม่นะครับเครื่องแสบพานขึ้นมา ครับนี่บริเวณที่ทำงานของบ่าวชัยสาวแนทเนอร์พี่น้อง เมื่อฝนกันนะครับ ทางหน้า หงมอกก็มีแต่ขี้เปอะ <laughs> พี่น้อง พอเอาสักมือสองมือนะครับ เห็ดจะออกละฝนตก นักนี้นะครับ จะได้รุ่นเห็ดกันแล้วครับเนาะหนึ่งวันสองวันนะครับ เดี๋ยวทำงานประจำไปก่อนนะครับ งานอัดบล็อกครับงานจะงานหนักไปหน่อยนะครับหนักหน่อยแต่ก็อดทนเอาเนาะ เพื่อการอยู่รอดของหมู่เฮานะครับ ของครอบครัวนะครับ ก้อนละบาทนะครับ ในวันละแปดร้อยเก้าร้อยก็ยังดีนะครับเนาะ สองคนครับสาวแนทนะครับ เอาละครับพี่น้อง สำหรับวันนี้เราจะ พอแค่นี้ก่อนเนาะคลิปสั้นเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้พี่น้องได้รู้ได้หันนะครับ งานรักของบ่าวชัยสาวแนทก็คืออาร์ตบ็อกนะครับ อัดอิฐบล็อก ไว้วันหน้านะครับจะ เมื่อสาวแนท อัดเมื่อชมนะครับอัดบล็อกนะครับ เครื่องมันจะเสียงดังหน่อยเนอะพี่น้องเสียงดัง ที่โมปูนครับ ครับสำหรับวันนี้เราใช้สาวแนทลาพี่น้องกันเนอะสำหรับสาวแนทนอนรับพักผ่อนครับ ไว้รอไปเก็บเห็ด แหงเก็บเห็ดนะครับเนาะ ครับ วันนี้เราใช้รับพี่น้องกันเนอะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม คนรักก็ปลาเบาเหนือพาลุยเนอร์ขอบคุณที่คอมเมนต์กันมานะครับ ให้บละบะลืมกันเนาะ ยังได้ขอเป็นกำลังใจให้เบาไซสาวแนทตลอดไปเนอะ สวัสดีครับ พี่น้องบอกงู ข้างลงบล็อกครับมีดกดกขนาดครับ อ่าสาวแนทดูต่างต่ำบ่ฮุงนะ